วันนี้ตัดสับปะรดพันธุ์แตงโมนะคะ วันนี้ตัดไซส์เล็กค่ะแม่ค้าเขาสั่งไซส์เล็กมานะคะ อึ๊บ อ่ะ นี่ตัดจุกออกนะคะ จุกเขายาวไป เอาลูกไหนดี เอาลูกไหนดี เอาลูกไหนดีนะ ตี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 ติด นี่แล้วกัน จับโดนลูกไหนก็ผ่าลูกนั้นแหละ มา นี่ผ่าแล้ว ชิมแล้วด้วย อร่อย <laughs> เดี๋ยวจะมาปอกโชว์ อันนี้เป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ตัดวันนี้เนาะ อ้าว ปอกดูเนื้อ เดี๋ยวอาเฉียงจะปอกให้ดูนะคะ นี่ เจ้าของสวน มา กล้องสดนะคะ ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะคะ ดู สี สนิท ปอกไปเลยจ้า นี่ ปอกเนื้อให้ดูเฉยๆนะ อันนี้ไม่ได้แกนนะคะ จะบอกมันเป็นสีของเขาเนาะ ดู ดู กินก่อน หวาน หันสีมาดูหน่อยจ้า กุ้งไม่หวานนะ ตก ดู เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง อ่ะ ชิม เป็นจังไดคะ
หวาน
หวานเหรอ ฉ่ำๆ เนื้อเนี่ยเป็นนุ่มๆ เป็นเส้นนี่ เส้นเส้น เส้นยังไงใช่ไหม เดี๋ยวทำให้ดู นะ เส้นแบบนี้ไง เบิ้งสิให้เบิ้ง นี่ เห็นบอ มันจะเป็นเส้นนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ พันธุ์แตงโมยักษ์ เส้นเส้น เนี่ย กินเข้าไปก็ ใคร ที่แข้วหว่องนะคะ มันก็จะติดแข้วเจ้าเนาะ ติดฟันนะคะ <laughs> เนี่ย เส้นไฟเบอร์ เนี่ย เห็นปะ แต่หวาน อร่อย อร่อย ช่วงนี้ ฝนตกบ่อย ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะคะ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย จะให้ดูเส้น ชัดๆ ต้องคั้นน้ำมันออกก่อน มันถึงจะเห็นเส้นมันเนี่ย เห็นปะ เนี่ย นุ่มนะ เส้นอันนี้มันจะทำให้แบบกินเข้าไปแล้วมันจะนุ่ม แล้วไม่กัดลิ้นด้วย เนี่ยโมปอกชิมแล้วตั้งหลายลูก แซ่บ อร่อยนะคะ เนี่ย หรือจะเอาอีก เอาอีกก็ได้นะ โอ้ย พอแล้ว มันเสียดาย เสียดายเนาะ ปอกถิ่ม ปอกให้หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย กินก่อน แซ่บ อยากให้เห็นหน้านะคะ แต่กดกล้องหน้าไม่เป็น แซ่บหลาย นี่แหละค่ะ สับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์ ไซส์น้อย ไซส์เล็ก อร่อย หวาน นุ่มนะคะ